สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ Wimol ก็อยากกินยำปลากระป๋องหรือเรียกอย่างว่าพล่าปลากระป๋องนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะว่าพล่าปลากระป๋องอย่างไรจะทำให้รสชาติอร่อย อร่อยจน ทานข้าวลืมอ้วนเลยค่ะ ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ สมุนไพรของเราก็มีนะคะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอมแดงพริกขี้หนูแล้วก็มะม่วงดิบนะคะ นำสมุนไพรทั้งหมดมาซอยให้ละเอียดเลยนะคะ แล้วก็นำปลากระป๋องมาแยกส่วนน้ำกับส่วนเนื้อนะคะ เราแยกเพื่อจะนำน้ำปลากระป๋องเนี่ยมาทำเป็นน้ำยำราดนะคะ นี่เราได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาทำน้ำยำกันเลยค่ะ ใส่น้ำตาลนะคะ น้ำปลาค่ะ เติมรสเปรี้ยวด้วยน้ำมะนาว ปรุงรสตามชอบเลยนะคะ ใครชอบรสเปรี้ยวรสเค็มรสหวานก็ตามใจชอบเลยค่ะ ตามด้วยสมุนไพรต่างๆที่เราหั่นเอาไว้นะคะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูด คนสมุนไพรต่างๆให้เข้ากันนะคะ ใส่พริกขี้หนูซอย และตามด้วยมะม่วงซอยนะคะ เสร็จแล้วเราก็คนให้เข้ากัน นี่ค่ะเพื่อนๆ สีสันน่าทานมากเลยค่ะ เมื่อส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันแล้วนะคะ เราก็ตักราดลงไปบนเนื้อปลากระป๋องเลยนะคะ ตามด้วยมะม่วงซอยอีกรอบหนึ่งนะคะ ขาดไม่ได้เลยค่ะ หอมแดงซอย เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ เราไปทานกันเลยค่ะ